จังหวัดหนองคาย เพิ่มทักษะพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดหนองคาย ประสานการดำเนินการร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย จัดโครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนา จังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันที่ 13 มิถุนายน 2565 ที่ห้องประชุมโรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้มอบหมายให้ นางรณิดา เหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ฝึกอบรมเพิ่มทักษะการพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนา จังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ 2565 ที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดหนองคาย ประสานการดำเนินการร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย จัดให้มีขึ้น การอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการร่วมพัฒนากับผู้นำชุมชน สามารถเป็นแกนหลักในการบริหารจัดการชุมชนของตนเอง ให้เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่ รูปแบบประยุกต์ โคกหนองนา และเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ทราบแนวทางการเพิ่มทักษะการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนา และการสร้างและพัฒนาพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการขยายผลนำไปสู่ประชาชนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย บุคลากรและเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 69 แห่ง ท้องถิ่นอำเภอทุกอำเภอ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการ รวมทั้งสิ้น 149 คน จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน